สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้ตำซั่วใส่หอยแครงเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ มาเด้อพี่น้อง ยับเข้ามากินนำกัน พี่น้อง แค่ว่าน้ำลายก็แตก มา จัดจัดจัดพี่น้อง นัวแฮงพี่น้อง เป๊ะเวอร์ ผักบุ้งนากรอบพี่น้อง หวานหวาน ผักชีลาวก็มีจ้ะ มาพี่น้อง มาม่วนคำใหญ่ๆ กินนำกัน แซ่บจ้ะพี่น้อง <laughs> เลียไม้เลียมือ ผักบุ้งนาพี่น้องเอ้ย คุยข้าวปุ้นมา เส้นเหนียวนุ่ม แซ่บแฮงพี่น้อง สลัดคอสพี่น้องก็กรอบ แซ่บแฮง หอมแขกพี่น้อง ตำไทยกับตำซั่ว หอมแขกนี่หวานพี่น้องเอ๋ย แซ่บเข้ากัน ลองเบิ่งแล้วจ้ะ แมงวันก็ได้ พี่น้องเอ๋ย แซ่บนัวถึกใจคัก แกะหอยแครงจนเล็บหลุดพี่น้อง คำใหญ่ๆ กรอบแซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บ สาวเอา สาวเอาพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ตำเอง แซ่บนัวแปะเวอร์พี่น้อง นึบนับแซ่บดีพี่น้อง กินตำซั่วหอยแครงพี่น้อง คิดฮอดตากิด คือเฒ่าพ่อเพิ่นมัก ตากิดเพิ่นมักหอยแครงพี่น้อง กินกับข้าวเพิ่นเด้ แซ่บพี่น้องจ้า